โก๊ะตี๋ บวชเรียบง่ายพร้อมขออโหสิกรรมกับทุกคนที่เคยล่วงเกิน โก๊ะตี๋อารามบอย บวชเรียบง่ายพร้อมขออโหสิกรรมกับทุกคนที่เคยล่วงเกินทั้งต่อหน้าและลับหลัง คนบันเทิงแฟนคลับร่วมอนุโมทนาบุญเพียบ ถือฤกษ์ดีเข้าพิธีอุปสมบทแบบเรียบง่ายไปอีกหนึ่งคน สำหรับนักแสดงอารมณ์ดีอย่าง เจริญพรอ่อนละไม้ หรือโก๊ะตี๋อารามบอย ที่ล่าสุดวานนี้ วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพในผ้าเหลืองลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า สิ่งใดที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกินด้วยต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ขออโหสิกรรมให้ทุกผู้ทุกคนครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสาธุ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมยถา หลังจากที่ได้เห็นภาพดังกล่าวบรรดาเพื่อนพ้องน้องพี่คนบันเทิงและแฟนคลับ ต่างก็เข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญกันอย่างคับคั่ง เจริญพรอ่อนละไม้เกิดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ชื่อเล่น โก ชื่อในการแสดงว่าโก๊ะตี๋อารามบอย หรือเดิมใช้ว่าโก๊ะตี๋ผีน่ารัก เป็นนักแสดงชาว จังหวัดอ่างทอง จุดเด่นคือรูปร่างอ้วนและเหมือนเด็ก แทนตัวเองว่าหนู มีผลงานการแสดงหลายด้านทั้งตลกภาพยนตร์และละคร โกตี๋เป็นบุตรของนายบุญยัง เสียชีวิตแล้ว และนางดาวเรืองอ่อนละไม้มีพี่ชายชื่อสยามอ่อนละไม้ ในวัยเด็กเรียนชั้นประถมที่โรงเรียนวัดท่าอิฐจังหวัดอ่างทอง มีผลการเรียนดีมากและเรียนถึงมัธยมศึกษาปีที่สองที่โรงเรียนโพทองจินดามณีจังหวัดอ่างทอง แต่ด้วยความเกเรตามเพื่อนจึงไม่ได้สอบและหนีออกจากบ้านไปอยู่กับ คณะลิเกอยู่พักหนึ่งก่อนจะไปช่วยพี่สาวขายผักที่พิจิตร และได้ร้องลิเกขายผักจนมีคนแนะนำให้ไปหาพระที่เป็นที่นับถือของนักร้องนักแสดงเพื่อให้ช่วยเหลือ โก๊ะตี๋เริ่มเข้าสู่วงการเมื่ออายุประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ปี โดยร่วมงานกับคณะตลกเอ็ดดี้ผีน่ารัก ตอนนั้นใช้ชื่อในการแสดงว่าโก๊ะตี๋ผีน่ารักเพราะไว้ผมโกะ และเปลี่ยนชื่อเป็นโกตี๋อารามบอยภายหลังจากมีชื่อเสียงจากภาพยนตร์เรื่องโกตี๋วีรบุรุษอารามบอยและแยกออกมาตั้งคณะตลกของตัวเอง และเคยมีธุรกิจข้าวมันไก่โก๊ะตี๋เป็นของตัวเอง ด้านชีวิตส่วนตัวได้สมรสกับสุภักดิ์จรุตานันท์ชื่อเล่นกวางแฟนสาวนอกวงการ